นี่ครับเสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นกองหญ้าที่ผมแกะนะครับสุดยอดมากเลย เวียนหัว เวียนหัวไม่ใช่ว่า แกะหญ้าเนี่ย จุดไฟเมื่อกี้ ดับช่วยกัน ยายเข็มจุด ผมดับปวดหัวมาก ควันเต็มเลย สุดยอดเลยทีเดียว ต้องทำมันนะ เราจะย่าไปตรงนู้นครับ เยอะเลย ตอนนี้เด็ดก้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเอารถเข็นมาลาก นี่ก็สภาพฟาร์มของตาเรียบครับ ตอนนั้นก็เป็นวัว สองตัวครับเป็นวัวรุ่น ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นวัวรีด แล้วก็มีบางตัวที่เป็นข้าวใหม่ครับที่ยังไม่ได้รีดรอการผสมอีกสี่ตัว วัวดายอีกสามตัวอยู่ในนี้ผสมกันหมดเลย วัวดายวัวรีดแล้วก็วัวเข้าใหม่ โอ้สุดยอดมาก ต้องสังเกตการณ์ครับดูดีๆนะครับในการรีดแต่ละครั้งอาจจะมีวัวมั่วๆเข้าไปโดยเฉพาะวัวดาย นี่ก็แดดเปรี้ยงๆครับ ไม่เป็นไรครับธรรมดา เจ บี อยู่แล้ว ตอนนี้เราก็มาตัดหญ้าตรงนี้นะ ข้างๆคอกวัวเนี่ย ตัดหญ้าด้วยดึงกาบด้วยครับ โอ้โห ต่อไปก็จะเอารถเข็นมาลาก เราจะหญ้าไปตรงนู้นครับ เยอะเลย ตอนนี้เด็ดก้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเอารถเข็นมาลาก นี่ก็สภาพฟาร์มของตาเรียบครับ ตอนนั้นก็เป็นวัว สองตัวครับเป็นวัวรุ่น ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นวัวรีด แล้วก็มีบางตัวที่เป็นข้าวใหม่ครับที่ยังไม่ได้รีดรอการผสมอีกสี่ตัว วัวดายอีกสามตัวอยู่ในนี้ผสมกันหมดเลย วัวดายวัวรีดแล้วก็วัวเข้าใหม่ โอ้สุดยอดมาก ต้องสังเกตการณ์ครับดูดีๆนะครับในการรีดแต่ละครั้งอาจจะมีวัวมั่วๆเข้าไปโดยเฉพาะวัวดาย นี่ก็แดดเปรี้ยงๆครับ ไม่เป็นไรครับธรรมดา เจ บี อยู่แล้ว ตอนนี้ผมก็ไปเกี่ยวหญ้ามาแล้วนะครับ นี่เป็นมันนะครับที่เราต้อง บรรจุใส่กระสอบและ ถังนะครับ ไปไหมครับ ร้อนมากบอกตามตรงเลย แต่ไม่เป็นไรงานหนักไม่ใช่คน ผมทาครีมกันแดดทาครีมบำรุงผิวขาวไปเต็มที่แล้ว ไม่ขาว แต่ก็ไม่ดำเพราะใส่หมวกด้วย เนาะ นะครับคือหญ้าผลงานของผมครับ เยอะปะล่ะ นี่คือหญ้าที่ไปตัดมาครับกับยายเข็มสองคน เราเด็ดก้าน แย่เลยฮะ เด็ดก้านจากตรงนั้นสุดยอด ตัดเสร็จก็ต้องเด็ดก้านด้วยนะเพราะว่าหญ้ามันแก่แล้วมันไม่เหมือนหญ้าสดพวกนี้ ที่อยู่ที่นี่ <coughs> ผม แต่เอามารถเดียวครับ ดันมาคนเดียวครับรถซุก จนรถซุกไม่เห็นนะครับเห็นไหม ไม่เห็นแม้แต่เงาของรถเข็นเลย ผมเอ่อ <sighs> ไปลากมาคนเดียวเนี่ยสุดยอดปะล่ะเยอะปะล่ะ ยอดนะ ผมแข็งแล้ว แน่นอน ก็จะเอาหญ้าพวกนี้มาบดครับบดใส่นี่แล้วก็ ลงตะข่ายนะ อันนี้ยอดมากเลย หญ้าได้มองประกอบหรอครับ ได้ได้ประกอบประกอบได้หรอครับ
เอาเขาบ่ได้ เอาเขาเอาจากวิธีทำมันดึงว่าแหง
อันเห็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 นโตไล่หนึ่งเหรอ
เนี่ย มันแต่วิธีทำมันน่ะ พวกว่ามันดังพวก
เออเป็นยังคือได้เปิดฟ้าเครื่องมันแห้งบ่ หรือว่าบ่บ่ยังปิดตั้งแต่เช้า
บ่ทันได้เฮ็ดมื้อเช้านี่
ตอนนี้เราก็ ล้อมรั้วเพื่อจะปล่อยวัวออกนอกคอกครับเป็นครั้งแรกที่ทำครับสุดยอด ช่วงนี้ก็ใกล้จะกลับแล้วตอนนี้ทำรั้วครับ ตอนนี้ก็เป็นวัว ตัวออกใหม่ครับชื่อว่าอิเดียฮะเป็นลูกของไอชอนครับตัวดำๆที่อยู่บนคอกนี้ นี่เป็นประตูฮะประตูด้านหลัง เขาเรียกว่ากำลังจะเปิด ธรรมดาต่อไฟหม่องใดเนี่ยครับ
ก็แถวตากำลังเฮ็ดนี่เนี่ย
นี่ก็น่าจะเป็นประตูออกครับ ฝั่ง หัวก็เราออกปล่อย สักพักก็ได้ปล่อยครับ
ฟังแล้วหรือหลักของคนมองนี่แล้วเลือก
ปล่อยวัวตรงนี้ บอกครับไปยังกลครับ นี่คือการเช็ดวัวสามตัวรวดครับ นี่คือการเปิดนะครับ มามาสลินขวดใหม่ครับ ก็จะมีพลาสติกสองชั้นครับอยู่ข้างในนอกจากฝาตัวนี้แล้ว วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่อยู่ที่นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ เมื่อวานเจอต่อครับ เลยปวดแขนนิดหน่อย ก็โอเค ส่วน นี่ก็เป็นรอบๆฟาร์มครับที่เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เลี้ยงสุดท้ายครับ เลี้ยงส่ง แล้วมีวัว ดายและวัว อืม เข้ามาอีกสี่ตัวนะ วัวตัวเล็ก